ก็อาจารย์ใช้ปรัชญาของมหาวิทยาลัยมหิดลนะอัตตานังอุปมังกะเร คือพึงประพฤติปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนปฏิบัติต่อตัวเองเนาะพอเรามีปณิธานแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะนำมาซึ่ง กระบวนการสอนของเรา เมื่อเวลาที่อาจารย์สอนแม้แต่ในห้องเรียนเนี่ยอาจารย์ก็จะนำเอากรณีศึกษาที่เป็นผู้ป่วยจริงที่เป็นประสบการณ์ของอาจารย์นะคะเอามาสอดแทรกแล้วก็เอามาให้เขาเห็น แล้วก็เราสอนทฤษฎีไปเราก็จะให้เขาเนี่ยลองประยุกต์ทฤษฎีเรากับคนไข้คนนี้ซิว่าถ้าเขาเจอคนไข้อย่างนี้เขาจะทำอย่างไร ทีนี้ถ้าเกิดเป็นการสอนในข้างเตียงนะคะคือการสอนโดยใช้มีคนไข้จริงๆให้เราเรียนรู้เนี่ยอาจารย์ก็จะแสดงให้ดูซึ่งพอหลังจากเราทำให้ดูปุ๊บเราจะเริ่มให้เขาบอกเรานะคะถ้าเป็นเขาเขาคิดยังไงเราก็จะเหมือนกับว่าได้มีโอกาสเห็นลูกศิษย์คิดจริงๆกับคนไข้จริงๆนะคะซึ่งอาจารย์ทำมาตั้งแต่อาจารย์เริ่มเป็นอาจารย์ใหม่ๆนะคะ อาจารย์คิดว่ารูปแบบของการสอนจะต้องปรับเปลี่ยน ประยุกต์ให้มันเหมาะสมในแต่ละช่วงเวลาแล้วก็ที่สำคัญคงให้เหมาะสมกับยุคของเด็กด้วยนะคะ ตัวเองเนี่ยก็มองเห็นเหมือนกันว่าการใช้เทคโนโลยีน่าจะเป็นจุดที่สำคัญ เมื่อประมาณสักปีห้าแปดเนี่ย ในตอนนั้นอาจารย์มีหน้าที่ดูแล ภาพใหญ่ของการศึกษาทางด้านวิชากุมารเวชศาสตร์ของนักศึกษาแพทย์ก็เลยมีการคุยกับทีมการศึกษาว่าเราน่าจะต้องพัฒนาแอปพลิเคชัน สักอันหนึ่งเนาะซึ่งเราก็เลยเรียกว่าแอปพลิเคชัน Logbook การทำตรงนี้มันตอบโจทย์เด็กรุ่นนี้เด็กรุ่นนี้ไม่อยากเก็บสมุดแล้วก็ใส่กระเป๋าแล้วก็หายเด็กรุ่นนี้ที่นิยมทำทุกอย่างอยู่ในมือถือพอเขาบันทึกปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในคลาวด์เราก็สามารถวิเคราะห์เป็น real time เลยเช่นหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้อะไรได้ทำหัตถการหรือยังซึ่งอันเนี้ยเราก็จะวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จเราก็จะส่งกลับไปให้นักศึกษาว่ายังไม่ทำเลยใช่ไหมเดี๋ยวจะไม่ได้ทำนะถ้าไม่ได้ทำจะไม่จบอาจารย์คิดว่านอกเหนือจากประโยชน์ของนักศึกษาเนาะที่เขาบอกว่าเขาไม่ต้องกลัวสมุดหายละ ตอบโจทย์นักการศึกษานักการศึกษาไม่ต้องเอาสมุดมาพิมพ์นักการศึกษาได้ข้อมูลทันทีอาจารย์ดูแลลูกศิษย์ได้ใกล้ชิดอันนี้ก็เลยเป็นนวัตกรรมของเราที่เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราแล้วล่ะเนาะเราก็เลยส่งขอสิทธิบัตรเรื่องแอปพลิเคชัน Logbook นะคะแล้วเราก็ได้รับเป็นสิทธิบัตรเป็นของใหม่ที่ยังไม่มีคนทำอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะของตัวเองแล้วก็ทีมงานค่ะ ตอนนี้อาจารย์คิดว่าอาจารย์รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่เห็นลูกศิษย์ของเราเติบโตเป็นบัณฑิตแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถ อาจารย์อยากให้ลูกศิษย์เป็นบัณฑิตที่มีตัวเป็นไทยใจสากล อยากให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยยังคงลักษณะสิ่งดีงามของคนไทย นั่นก็คือการมีความเคารพในผู้หลักผู้ใหญ่ ใจสากลก็หมายความว่าเด็กมีความคิดที่ทันสมัย มีความสามารถในการที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม แล้วพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือเป็นความคาดหวัง รางวัลมหาวิทยาลัยมหิดล สาขาความเป็นครู อาจารย์ต้องบอกได้เลยว่าภูมิใจมากๆเนาะ จริงๆอาจารย์ทำงานในฐานะครูแพทย์เนี่ย ไม่เคยคาดหวังรางวัลอะไร นะ เพราะว่า อาจารย์ได้รับรางวัลอยู่ทุกวันอยู่แล้ว รางวัลของความเป็นแพทย์ก็คือการที่คนไข้หายจากโรค ครอบครัวเขายิ้มได้ แต่ถ้าเป็นรางวัลของความเป็นครูที่อาจารย์ได้อยู่ทุกวันก็คือการได้เห็นลูกศิษย์เติบโต เห็นเขาเก่งขึ้น เป็นแพทย์ที่มีความดีงามนะคะ ในการที่จะออกไปปฏิบัติงาน ต้องขอขอบคุณลูกศิษย์ ที่ให้โอกาส อาจารย์ได้เป็นครูที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณผู้ร่วมงาน ขอบคุณคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และขอบคุณมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะที่ทำให้อาจารย์รู้สึก มีความภาคภูมิใจ นะคะ ตลอดที่อาจารย์ทำงานอยู่ที่นี่ แล้วก็คงจะเป็นความภาคภูมิใจตลอดไปค่ะ